สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็มีเรื่องจะมาเล่าให้กับคุณครูฟังพอดีว่าวันนี้เลยนะครับผมได้ไปร่วมการประชุมเกี่ยวกับเรื่องของการเลื่อนวิทยฐานะเกณฑ์ใหม่ 2564 นะครับนะโดยที่ในการฟังวันนี้เนี่ยนะครับท่านเลขาธิการกคศนั้นได้มาเป็นวิทยากรด้วยตัวเองเลยนะครับ ซึ่งการจัดการอบรมนั้นจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของหลักเกณฑ์การประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ โดยท่านวิทยากรนะครับก็คือท่านรองศาสตราจารย์ ดร.ประวิตร เอราวัณนะครับ เลขาธิการกคศนะครับมาเป็นคนอธิบายแล้วก็พูดให้ฟังเองเลยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งคณะครูและผู้บริหารเนี่ยเข้าร่วมการฟังนะครับ พูดง่ายๆก็คือมีการทำประชาพิจารณ์ด้วยว่า วิทยาฐานะเกณฑ์ใหม่เนี่ยนะครับโอเคไหมนะครับ เท่าที่ผมฟังก็ ถ้าดูเนี่ยก็คิดว่าโอเคนะครับคิดว่าโอเคกับคุณครูหลายๆท่าน นะครับ ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจที่ผมจะหยิบมาพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของการลดระยะเวลานะครับลดระยะเวลาการทำวิทยาฐานะเกณฑ์ใหม่เนี่ยนะครับลดระยะเวลาขออนุญาตทีนะครับ ถามว่าลดหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆว่าผมตอบไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปฟังครับว่าท่านเลขาธิการกคศนั้นพูดว่ายังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองฟังกันก่อนนะครับ
ผมยังไม่บอกวันนี้ อาจารย์รอฟังของขวัญปีใหม่ ที่กระทรวงศึกษาจะมอบให้คุณครู จะประกาศวันที่ 22 นะครับ ผ่านอนุระบบเรียบร้อยแล้วเมื่อ 2 วันที่แล้ว จะให้มากกว่าที่อาจารย์อยากได้ด้วย แต่ว่าต้องมีอะไรที่สะท้อนให้เห็นว่า อาจารย์เหมาะสมที่จะได้มันด้วย นะครับ แต่ยังไม่เปิดวันนี้นะ เดี๋ยวจะเป็นข่าวฮือฮากัน ยังไม่เข้ากกส อาจารย์รอฟังข่าวการประชุมกกส เย็นวันที่ 22 เช้า 23 ผมก็จะลงมา ออกรายละเอียดผ่าน แล้วก็จะส่งคลิปเหมือนที่เคยทำนะครับ ให้อาจารย์ทราบว่าคือยังไง ระบบ ตอนนี้เรา เราเริ่มต้นจากการปฏิรูปมาตรฐาน
โอเคครับคุณครูก็น่าจะฟังไปแล้วนะครับท่านก็แจ้งไว้ว่าเดี๋ยวจะมีข่าวดีแน่นอนนะครับท่านบอกว่าจะมีข่าวดีมากกว่าที่คุณครูต้องการด้วยนะครับซึ่งเท่าที่ผมฟังมาก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีแต่ยังไงเดี๋ยวรอวันที่ 22 ธันวาเนี้ยนะครับแล้วก็ฟังไปพร้อมกันเลยนะครับฟังไปพร้อมกับผมด้วยผมก็ยังไม่ฟันธงเนาะนะครับแต่สิ่งที่ผมเห็นแล้วผมก็คิดว่าท่านน่าจะพูดว่ารถจริงนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ฟันธงนะก็ต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับก็คือมาดูในกรอบแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของการประเมินเนี่ยนะครับสังเกตว่ามันจะมีมอยู่2ตัวม55เกี่ยวกับเรื่องของการคงวิทยาฐานะอันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดรายละเอียดให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับว่าไอการคงวิทยาฐานะเนี่ยมันทำยังไงกันบ้างนะครับสรุปมาเนาะใจความสำคัญนะครับแล้วก็ม54เกี่ยวกับเรื่องของการเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้นนะครับเดี๋ยวผมมีคลิปมาให้ดูแน่นอนว่ามันจะต้องทำยังไงกันบ้างอย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะกดติดตามช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตไว้ด้วยนะครับแต่สิ่งที่ผมสนใจอยู่ตรงนี้ครับในม55การคงวิทยาฐานะสังเกตเห็นไหมคงวิทยาฐานะปีที่1ที่2ที่3ที่4แล้วก็เลื่อนให้สูงขึ้น นะครับดูตรงนี้เนาะนะครับดูระยะเวลานะครับก็อย่างที่บอกครับในการประเมินวิทยาฐานะแนวใหม่เนี่ยเราจะเน้นการประเมินแบบ PA นะครับจะมีเรื่องของรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมพูดให้ฟังคลิปหน้านะครับยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตให้ผมด้วยเนาะนะครับแล้วเดี๋ยววันที่นะครับ22 ธันวามาฟังกันครับว่าลดลงกี่ปีนะครับมาฟังพร้อมกันนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการเลื่อนวิทยาฐานะเกณฑ์ใหม่ 2564 ครับสวัสดีครับ